One News ตรงไปตรงมา
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับก็คือการปะทะกันระหว่างกลุ่มนายทุนกับชาวมอแกนนะครับซึ่งความคืบหน้าในวันนี้นะครับเหตุการณ์ชายฉกรรจ์ปะทะกับชาวมอแกนที่บ้านไทยใหม่หาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะครับในวันนี้คณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ลงไปรับฟังปัญหาจากกลุ่มชาวบ้านขณะที่ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็ได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มชายฉกรรจ์แล้วเช่นเดียวกันไปติดตามกันครับ
นี่เป็นจังหวะชุลมุนที่กลุ่มชายฉกรรจ์ปะทะกับชาวมอแกนบ้านไทยใหม่หาดราไวย์ตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเมื่อบ่ายวานนี้ก่อนจะบานปลายชาวบ้านถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ วันนี้ชาวมอแกนอย่างน้อย6คนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ฉลองให้ดำเนินคดีกับกลุ่มชายฉกรรจ์และผู้อยู่เบื้องหลังด้านนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเข้าเยี่ยมนายอับดุลเลาะห์รอบทิศชาวมอแกนวัย60 ปีที่ถูกทำร้ายจนสลบและพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ขณะเดียวกันชาวมอแกนอีกกลุ่มเดินทางไปยื่นหนังสือถึงผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพผ่านผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขาภูเก็ตในฐานะเจ้าของที่ดินที่เกิดชนวนพิพาทครั้งนี้ ชาวมอแกนบ้านไทยใหม่บวงสรวงวิญญาณบรรพบุรุษให้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านระหว่างคณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้านสิทธิชุมชนทรัพยากรลงพื้นที่มารับฟังปัญหาของชาวบ้าน
ก็ตอนนี้ทุกฝ่ายก็ต้องตื่นตัวกันนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นความผิดปกติของสังคม ที่เกิดความรุนแรงขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ โดยเฉพาะภูเก็ตนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญ แล้ว ก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ควรจะทุกฝ่ายก็ต้องตื่นตัวเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำรอยขึ้นมาอีก
ด้านสนิทแซ่สัวผู้นำชาวมอแกนบ้านไทยใหม่ยืนยันว่าชาวบ้านทำกินบนที่ดินนี้มานานกว่า200 ปีแล้วเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่น้ำทะเลท่วมถึงชาวบ้านใช้จอดเรือและประกอบพิธีบาลัยมาร่วม100 ปี ชาวบ้านพากันอ่านแถลงการขอความเป็นธรรมจากนายกรัฐมนตรี4ข้อคือให้ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ว่าได้คำนึงถึงการอยู่อาศัยของชาวเลหรือไม่สั่งการห้ามผู้มีอิทธิพลใช้เจ้าหน้าที่รัฐเป็นเครื่องมือทำร้ายชาวบ้านเร่งรัดเพิกถอนเอกสารสิทธิ์มิชอบและให้เยียวยาผู้บาดเจ็บและสูญเสียโอกาสทำกิน ปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินหาดราไวย์เกิดขึ้นมานานกว่า 40 ปีแล้วเนื่องจากนายทุนเจ้าของที่ต้องการเข้ามาทำประโยชน์ในที่ดินที่ติดกับพื้นที่ชาวมอแกนบ้านไทยใหม่ใช้เป็นสาธารณประโยชน์มานานหลายชั่วอายุคน โดยวันนี้กลุ่มชายฉกรรจ์ได้ถอนตัวออกจากพื้นที่ทั้งหมดแล้วและพลเรือตรีพิสัยสุขวรรณรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3นำกำลังมาดูแลความเรียบร้อยพร้อมทั้งรับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
One News ตรงไปตรงมา